มาครับ
เก้าหนึ่งศูนย์
ขบวนเก้าหนึ่งศูนย์นะครับมาในเวลา ห้าโมงสิบเอ็ดนาทีนะครับเมื่อกี้ไม่ทันดีเซลเปล่านะครับ
เมื่อกี้ขออภัยนะไม่ได้จริงว่า
ขออภัยนิดนึงนะครับไม่ทันดีเซลเปล่าจบเลย
ไม่ทันไปเดียว
กำลังไปนั่งเล่นสวนสาธารณะก็กั้นพอดีนะ ก็เลยเจ็บใจนิดเดียว
หนึ่งสองสี่หนึ่ง
มาครับดีเซลรางครับ
หนึ่งสองสี่สาม
หนึ่งสองสี่สาม ตายตายเอ้ย
โอ้โหคนผ่านหน้า
โหยังเดินข้ามไปอีกอ่ะโอ้โห ไม่รู้เรื่องอะไรเลยตายแล้วมั้งอ่ะโดนรถไฟชนแล้วมั้งอ่ะโอ้โห